โอเคครับ ครับผม ผมช่างตั้มนะครับ จากร้านสุนามิ ครับ คันนี้ก็เป็น Royal Enfield นะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้าใบนะครับ ผ้าใบพ่วง มีขาตั้งพ่วงนะครับ มีพักเท้าสแตนเลสนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นผ้าใบ ผ้าใบก็กันแมวนะครับฝนตก ของเราก็จะเป็น กระดุมนะครับ กระดุม ทองเหลืองสแตนเลสนะครับ ทองเหลืองพรีเมียมกันสนิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลนะครับ ยู เอส บี นะครับ สามารถ ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น เช็คแบตเตอรี่นะครับ เป็นโวลต์ของมอไซค์ว่ากี่โวลต์นะครับ แบตเราอ่อนหรือแบตเรามากก็จะรู้นะครับ แล้วก็ ชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ได้นะฮะ ไอ้ตัวนี้ จะเป็น ที่จุดบุหรี่นะครับ สามารถเสียบ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ จะใช้กับสปอตไลท์หรือว่าจะเสียบอะไรก็ได้นะฮะ ส่วนขาตั้งเนี่ยสามารถที่จะเอาลงนะครับ มันจะมีด้านหน้าด้านหลัง เวลาเราถอดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นถอดง่ายนะครับ แล้วเราจะมีชุดกุญแจ ชุดกุญแจแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนล้อก็เป็นล้อ เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่เป็นรถล้อซี่เราก็ใส่ล้อซี่นะครับ ยางก็ร้อยสิบทับแปดสิบสิบเจ็ดนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มเบรกแท้นะครับ ที่เราใส่นะครับ ปั๊มเบรกแล้วก็มีตัว ดันน้ำมันเบรกนะครับ ตัวดันน้ำมันเบรกก็จะเป็นตัว ตัวแท้นะครับ ที่เราใส่จะแยกกับตัวรถกับตัวพ่วงนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ ปั๊มจะอยู่ตรงนี้ข้างในข้างล่างนี้นะครับ ปั๊มดันน้ำมันมันก็จะไปดันน้ำมัน ไปดันปั๊มล้อหลัง ของพ่วงนะครับ ส่วน สายสลิงเราจะลิงก์กับขาเบรกนะครับ ของมอไซค์เพื่อที่จะดึง ปั๊มเบรก ของล้อพ่วงนะครับเบรกพร้อมกันกับล้อหลังนะครับ ส่วนเบาะก็ตามตัวรถลูกค้านะครับ ลูกค้ามาแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะฮะเบาะก็สามารถล้างได้นะครับ ล้างได้เช็ดได้นะครับ เหมือนเบาะมอเตอร์ไซค์ทั่วไปภายในเหมือนกันนะครับ จะมีพื้นปุ่ม นะครับ ส่วนโช้คเราก็ใช้โช้ค วาย เอส นะครับ